ลุ้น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 กับยายนะคะ รถไฟกำลังมาแล้วนะคะ นู่นนะคะกำลังมาลิบๆเขาเริ่มแล้วนะคะ รถไฟมาแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ FC นะคะนู่นรถไฟกำลังมานะคะ ตอนนี้ก็อยู่สถานีรถไฟศีขรภูมินะคะ นี่นะคะ รถไฟกำลังเปิดไฟมาแล้วนะคะ เข้าสถานีมาแล้วนะคะมาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็จะไปอุบลต่อนะคะ ขบวนถึงนี่เที่ยงเห็นเขาบอก แต่ยายก็ไม่ได้ดูนาฬิกานะคะ ตอนนี้รถไฟกำลังมาแล้วนะคะ FC มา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 รอขึ้นรถไฟกัน ขึ้นรถไฟไปอุบลหรือโคราช เดี๋ยวเราก็รู้กันนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ มาใกล้แล้วนะคะ FC ว้าว รถไฟมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราหลบนิดนึงนะ รถไฟมาแล้วค่ะ คนเยอะอยู่นะคะนั่นนั่นคนก็รอขึ้นรถไฟขบวนนี้เยอะมาก ถ้ายายจะนั่งไปสุรินทร์7 บาทเท่านั้นนะคะ รถไฟมาแล้วเราอยู่ในรถไฟค่ะ เราก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ว้าวเขาสุดแค่นั้นเลยเหรอ คิดว่าแต่รถยาว มันสั้นๆนะโอ้มันแค่สองขบวนเองเหรอ นี่นะน้องคนนี้ก็เลยลุกขึ้นไปน้องคนนี้ก็อยู่ตะไกลมีทั้งหมด3ตู้เองนะคะ FC เอาวิ่งวิ่งน้องวิ่งใหญ่แล้วนะคะ นั่งอยู่ไกลมาก นั่งอยู่หัวรถเลยนะคะ มีทั้งหมด3ตู้นะคะ คิดว่ารถยาวที่ไหนได้รถสั้นนะคะ มีแค่3ตู้นะคะ เป็นรถติดแอร์นะคะ มีห้องแอร์ด้วย นี่นะคะพี่เขาไปอุบลนะคะนี่อันนี้คือห้องแอร์นะคะ ชั้น2นะคะนี่ชั้น2ติดแล้วจอดแป๊บเดียวนะคะ เป็นรถมีแค่3ตู้นะคะบ๊ายบายเป็นรถแอร์เป็นรถปรับอากาศ3ตู้นะคะไปแล้วนะคะโอ้ไปแล้วจ้า มาถึงนี้เที่ยงกี่นาทีอ่ะ อ๋อ เที่ยง 41 ไป 43 นาที มาถึงตรงนี้เที่ยง 43 แล้วก็จะมีรถไปกรุงเทพทีเนี้ย ที่ว่าไปสุรินทร์ ที่ยายไปถาม บ่าย 3 โมง รอนานเลยนะคะ ทีนี้ค่ารถ 7 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ยายรอนานมาก เดี๋ยวจะพาไปหารถแล้วนะคะ สถานีกว้างอย่าง ยายไปถามค่ารถแล้ว เมื่อกี้เขาก็มาจองตั๋วกันไว้เยอะแล้วนะคะ คิดว่ามีหลายตู้ ที่ไหนมีสามตู้เองนะคะ ก็เลยไปอยู่ตรงหัวรถพอดีนะคะ ที่ไหนได้ <laughs> มีสามตู้นะคะ FC นะคะ ไปหารถแล้ว รอนานนะคะ รออีก 3 ชั่วโมงนะคะ รอ 3 ชั่วโมงถึงจะมีรถมา อ้าว กุญแจรถอยู่ไหนอะ ไม่ใช่กุญแจรถหายแล้ว ค่ะ กุญแจรถไม่มี กุญแจรถหาย ไม่ได้ใส่กระเป๋าเหรอ กุญแจรถหาย FC อ้าว ทำไงยายจะกลับบ้านได้ ไปโฆษณาหาที่ไหน ยายไปไหนมามั่ง ยายก็ไม่รู้ กุญแจหายแล้วยายจะเมือยังไงนะ จะไปแจ้งความบอก กุญแจรถหาย ไม่รู้ยายไปไหนมามั่ง ยายก็ไม่รู้ ยายก็ไปซื้อของเช้าแล้วก็ยายก็ไปเลย ยายก็ว่า เออ เดี๋ยวจะขึ้นรถ กุญแจรถหายเด้อพี่น้อง เสียบไว้คารถหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ถ้าเสียบไว้คารถก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้เสียบหายนะคะ โอ้ย กุญแจรถหายพี่น้อง ตื่นเต้นเด้บัดที่นี่ สิได้เมือบ่ล่ะ รถยังอยู่บ่ล่ะ โอ้ย ตายแล้ว กุญแจรถบ่มี อ้าว ยายเอากุญแจไปทิ้งไหนเนี่ย อ้าว ไม่มีกุญแจรถแล้ว เขาไปเฮ็ดเหี่ยใส่นอ ไม่มีกุญแจรถเลย FC ค่อยไปทำหกใส่นี่ ค่อยไปบ้านยายน้อยแล้วไปซื้อของ ไม่มีกุญแจรถเลยนะคะ อ้าว กุญแจรถไม่มี ยายเอาน้ำไปไว้ในรถ แล้วยายถอดกุญแจไปไว้ไหน ไม่มีกุญแจรถเลยนี่ เนี่ยไม่มีกุญแจรถ รถล็อกเห็นไหม รถล็อกแต่กุญแจหายทำไงอะ เห็นกุญแจยายบ่ กุญแจรถยนต์ยายได้มาวางนี่บ่ โอ้ย
ไม่มีค่ะ ไม่เห็น
กุญแจรถหาย ยายไปไหนมามั่ง ยายก็จำไม่ได้ โอ้ย กระเป๋ามีอยู่ คือบ่ใส่ FC ดูกระเป๋ายายละ มันล้วงหาหมดแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว ในกระเป๋าก็ไม่มีอะไร เอากุญแจรถหายได้ยังไง เอาแล้วข้อยสิเมือจั่งใดเนี่ย จะกลับบ้านแบบไหน กุญแจหาย น้ำก็อยู่ในรถเด้อพี่น้องเอ้ย กุญแจหายแล้ว ข้อยจะไปนำหาไสบัดทีนี้ ยายก็ไปหลายบ้านเนาะ พู้นไปบ้านเพื่อนด้วย แล้วก็ โอ้ย นู่นรถข่อยก็จอดตากแดด บัดนี้กุญแจบ่มี บัดนี้ข่อยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ อ้าว ยายไม่เคยทำกุญแจรถหายเด้อ ถ้ายายวางไว้ก็โอเคนะ โอ้ย กระเป๋าก็มี คือบ่ใส่ละ สมร ชาแนล ดูกระเป๋านะ ทำไมไม่มีในนี้นะ ไม่มีกุญแจรถนะ เพราะว่าเมื่อเช้ายายถือทั้งขากล้อง ทั้งโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ทั้งพาวเวอร์แบงค์ แล้วก็ยายก็ซื้อน้ำ ซื้อน้ำยายก็เปิดเอากุญแจ เอากุญแจเปิดเอาเงินไปให้อะไรนะ ยายซื้ออะไรนะ ที่ตรวจรางวัลน่ะ ตรวจลอตเตอรี่อ่ะ เออ ยายก็มาเอาเงินในรถไปให้เขา แล้วยายกุญแจไปไว้ไหนทีนี้ โอ้ย มืดหลาย นู่นเขาบอกว่าเขาเห็น แล้วยายก็เอาเงินไปจ่ายค่าน้ำ ไปซื้อน้ำ มันกุญแจรถข่อยอยู่ไส ข่อยสิได้เมือบ่บัดทีนี้ กุญแจหายพี่น้องเอ้ย งัดเอาบ่ ร้านกุญแจแถวนี้ไม่มีด้วยเด้ แต่ก่อนเขามีร้านทำกุญแจอยู่ตรงนี้เอง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ นำหาก่อนเด้อ ถ้าลืมก็น่าจะเป็นร้านตัดเสื้อผ้า ยายไปร้านตัดเสื้อผ้า เมื่อเช้ายายเอาผ้าไปให้เขาทำมุกเอามาให้นานแล้ว แต่ยายไปถามเขาว่าทำเสร็จหรือยัง เมื่อเช้า แล้วยายก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวหมูยอ แล้วก็ยายไปร้านผ้าไปบอกเขาว่าทำปกเสื้อให้เสร็จหรือยัง ยายเอาผ้าไปชุดไปแก้ แล้วยายก็ไปร้านลอตเตอรี่ ร้านขายลอตเตอรี่ แล้วยายก็เดินไปตรงร้านขายยา แล้วก็ยายก็เดินไปร้านตัดผ้า แล้วก็เดินไปร้านก๋วยเตี๋ยว หลังจากนั้นยายก็มาที่นี่อีกรอบนึง มาเสร็จแล้วยายก็เปิดเอากระเป๋า แล้วก็เอาพายกระเป๋าไปด้วย เออ แล้วก็ไปสถานีรถไฟ เอา บัดนี้กุญแจรถข่อยอยู่ไสบัดทีนี้ รถล็อกนะ ไม่ใช่เปิดนะ รถล็อกอยู่ สิเมือจั่งใดล่ะบัดทีนี้ โอ้ย งึดหลายเด้ สมร ชาแนล ตอนนี้ปวดฉี่ด้วย ไปฉี่ไหนเนาะบัดทีนี้ โอ้ย งึด งึดเด้ โอ้ย บ้านหลังนี้ทำใหม่สวยจังเลยนี่ ฝั่งนี้มันเป็นไม้อยู่ ก็ทยอยสร้างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทำสวยนะเนี่ย โอ้ย ข่อยสิเมือจั่งใดล่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า กุญแจยายหาบ่เห็น ยายสิเมือจั่งใดนี่ <laughs> ยายสมรจะไปไหน ยายจะกลับบ้านยายอะ มันหากุญแจบ่เห็น กุญแจหาย ยายมาถ่ายรำเมื่อเช้านี่ รำเมื่อเช้าเขารำบวงสรวง งานรำบวงสรวงใหญ่ที่ตลาดนางรำเกือบ 600 คนน่ะ เมื่อเช้ายายลงไปหลายคลิปแล้ว ลงมายังไม่หมด เหลือเยอะอยู่ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ FC นะคะ โอ้ย สิเมือจั่งใดล่ะบัดนี้ รถก็หลายหลายอยู่ในตลาดนี่บัดนี้ ยายอยู่ที่ตลาดศีขรภูมิ หลังสถานีรถไฟ หิวข้าวก็หิวแล้วบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอ้ย เมื่อยหลาย บ่มีกุญแจรถเลยเมื่อย น้ำก็อยู่ในรถเด้บัดนี้ซื้อแล้ว กุญแจรถหาย เมือบ่ได้ กระเป๋าก็มี คือบ่ใส่กระเป๋าเนาะ สมร ชาแนล เอาไปถิ่มไสเนาะ เอาไปวางเหี่ยอยู่ไสเนาะนี่ ให้เขาประกาศหาบ่ ให้นายสถานีรถไฟประกาศหา สวัสดีค่ะคุณทิพย์ กุญแจรถบ่มี เมือบ่ได้ มีแต่รถจอดเทะเลอยู่นี่ สิไปหาจั่งใดก่อนนี่ เดี๋ยวสิลงไลฟ์ไปย่างไปหาบ้านหมู่ก่อน ยายว่าไปวางไว้ร้านเสือ ไอ้ร้านตัดผ้า เพราะยายไปคุยกับเขานานสักพักหนึ่งแล้วอะ ไปคุยกับเขาว่าตัดผ้าให้ยายเสร็จยัง อะไรเสร็จยัง ไปคุยกับเขาอยู่ เมื่อยหลาย พี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้ว ตอนนี้เมื่อย สวัสดีคุณวายจ้า สิไปหากุญแจรถ อยู่บ้านหนูพู้นแหละ ยายมางานบวงสรวงตั้งแต่เช้าหนู ตั้งแต่ 7 โมงน่ะนะ จนหน้าดำหน้าไหม้หมดแล้วนี่ งานรำบวงสรวงใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับ อยู่ศีขรภูมิจ้า สิไปบ้านไปบ่ได้ บ่มีกุญแจรถ สิไปนำหาอยู่บ้านยายน้อยพู้นแหละ เพราะว่ายายไปบ้านยายน้อยเมื่อเช้าเนี่ย ก่อนจะไปสถานีรถไฟ ยายไปบ้านยายน้อยก่อน มาซื้อน้ำก่อน ซื้อแล้ว ยายก็ไปร้านขายลอตเตอรี่ ไปซื้อใบเรียงเบอร์ แล้วก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า สิไปหากุญแจรถแล้ว ฮ้อนแดดนำ โอ้ย ฮ้อนแดดเมื่อย กุญแจรถหาย ไปหากุญแจรถกันเด้อ เอฟซีจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ สวัสดีค่ะ